สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับนี่อยู่ผมอาจารย์ต่อผู้สร้างศาสตร์บุรพเทวา และคุยกันต่อคลิปนี้ครับเราไม่คุยเรื่องตัวเลขแล้วตัวเลขเราคุยกันมาเยอะมากเลยแล้วก็มีหลายคลิปคลิปนี้เรามาคุยแบบนี้ว่าข้อจำกัดของการดูไพ่พยากรณ์ ทุกท่านครับจากที่ผมได้สังเกตมามากมายสังเกตเป็นระยะเวลานานแล้วเนอะจะเห็นว่าหลายคนนั้น ชอบรับการพยากรณ์ด้วยไพ่ แล้วรู้สึกว่าเออมันสนุกมันน่าสนใจแล้วก็รู้สึกมันน่าเชื่อถือแต่ต้องเรียนทุกท่านแบบนี้ว่าการพยากรณ์ด้วยไพ่นั้นก็มีทั้งความแม่นและมีข้อจำกัดในวิชานี้อยู่ ต้องเรียนแบบนี้ว่าแม้ผมเองจะสร้างศาสตร์บุรพเทวาซึ่งจริงก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มกลุ่มการ์ด Oracle Card เช่นกันเนี่ยผมยังคงเลี่ยงคำว่าไพ่นะใช้คำว่าแผ่นภาพนะครับเพราะการ์ดแปลว่าแผ่นภาพก็ได้ กลุ่มนี้เหมือนกันนะแต่ผมก็เห็นข้อจำกัดข้อจำกัดบางอย่างเนี่ยในวิชาผมพยายามที่จะ เอ่อขจัดออกไปแล้วแต่ ข้อจำกัดหลายอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นไพ่ตระกูลใดสำนักใดเนี่ยขจัดไม่ได้จริงๆอยากหยิบขึ้นมาคุยให้ฟังครับเพราะว่าจะได้เป็นข้อสังเกตหรือเป็นข้อพึงพิจารณาก่อนท่านจะไปดูดวงกับใครก็ตาม ประเด็นแรกครับข้อจำกัดของการดูด้วยไพ่คือไม่สามารถดู long term ระยะยาวได้ คือดูได้ไม่ใช่ว่าดูไม่ได้ดูได้แต่อาจจะไม่แม่น นั่นเพราะว่าต่างครับต่างจากวิชาที่ดูจากดาวดูจากดาวเนี่ยมีกฎเกณฑ์อยู่ค่อนข้างมากมายแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนด้วยแล้วก็ค่อนข้างแม่นยำเนอะสามารถจะอธิบายในระยะยาวได้แต่การดูด้วยไพ่พยากรณ์เนี่ย เป็นการดูความน่าจะเป็นจากผลกรรมในปัจจุบันผลกรรมรวมในปัจจุบันที่ท่านได้ทำไว้เนี่ยดังนั้นเมื่อเวลามันผ่านไป หกเดือนหนึ่งปีสามปีห้าปีในการกระทำมันเปลี่ยนผลลัพธ์มันก็เปลี่ยนความน่าจะเป็นมันก็เปลี่ยน จึงไม่สามารถใช้การพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำในระยะยาวแม่นยำได้บ้างในบางกรณีลองสังเกตดูนะครับถ้าท่านจะดูห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้ายี่สิบปีข้างหน้าถ้าดูด้วยไพ่อาจจะไม่แม่นเท่าที่ควรอาจจะต้องใช้วิชาอื่นเช่นเลขเจ็ดตัวหรือโหราศาสตร์ไทยเข้ามาจับหรือแม้แต่วิชาพวกนรศาสตร์เช่นลายมือหรือ โง่เฮงเนี่ยก็สามารถจะดูได้เช่นกัน แต่ต้องหาอาจารย์ที่ความเชี่ยวชาญนะลายมือกับโง่เฮงเนี่ยผมเน้น อันนี้คือข้อจำกัดแรกการดูระยะยาวข้อจำกัดที่สองครับ การดูด้วยไพ่เนี่ยอาจมีความคลาดเคลื่อนได้อาจมีความคลาดเคลื่อนได้จากอะไรบ้างจากหนึ่ง จิตสมาธิของคนที่ดู มีความคลาดเคลื่อนได้ สอง ผู้ที่มาดูเนี่ยมีความคาดหวังอะไรบางอย่างมันอย่างมากแล้วแล้วเป็นคนจับเนอะ ไม่ใช่ผู้พยากรณ์เป็นคนจับเป็นคนจับพยากรณ์แล้วมันทำให้ บางทีมันเกิดคำตอบที่เกิดจากความคาดหวัง ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นจริงๆ อันนี้ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนได้ ผู้ที่พยากรณ์ให้ป่วยแบบนี้ป่วยก็จิตสมาธิไม่ดี หรือแม้ท่านโชคร้ายไปเจอประเภทมิจฉาชีพ มิจฉาชีพที่ไม่ได้พยากรณ์อะไรเป็นจ้องจะหาเงินเนี่ย หรือแม้แต่ไม่ใช่มิจฉาชีพอะแต่ประเภทแบบจะหาเงินอะจะหารายได้คือไม่ได้มีความรู้อะไรก็จับ เพื่อจะแล้วก็โม้เมาส์ไปเพื่อจะหาเงินหลอกลวงไป อันนี้ต้องพึงระวัง อันนี้เป็นข้อจำกัดครับ ความคลาดเคลื่อนเนี่ยอาจจะเกิดทั้งเป็นเกิดจากผู้ที่ให้คำพยากรณ์ หรือผู้ที่รับคำพยากรณ์มันเกิดได้ทั้งสิ้นครับ เกิดจากจิตที่ไม่เป็นกลางไม่เป็นสมาธิเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ในสุขภาพที่อาจจะไม่พร้อม นี่เกิดได้จริงๆสามครับสามนี่เป็นเรื่องความเชื่อผมเน้นแบบนี้เรื่องความเชื่อจริงๆสามเนี่ยผมเคยมาแล้วนะเคยเจอกับตัวจริงๆเคยฟังอาจารย์ท่านอื่นพูดแต่ไม่ได้ไม่ได้เชื่อนะณสมัยอายุน้อยไม่ได้เชื่อ แต่เจอกับตัวแต่ซึ่งเป็น rare case นะเคยเจอแค่ไม่กี่เคสนะครับแล้วต้องเชื่อจริงๆผูกดวงชะตาดูด้วยเลขเจ็ดตัวได้ดูด้วยโหราศาสตร์ไทยได้ แต่พอจับพยากรณ์ได้ ผมลองแล้วไม่จะแผ่นภาพบุรพเทวาหรือศาสตร์อื่นที่ผมอาจจะเคยเรียนมาที่เป็นไพ่เนี่ย แล้วรวนรวนคือออกมา ไม่ไม่ ต้องบอกว่าต้องคำว่ารวนเนี่ยเป็นประสบการณ์จริงต้องท่านใดเนี่ยถ้าพยากรณ์ด้วยไพ่เป็นจะรู้เลยว่ารวนคืออะไร แล้วไม่สามารถพยากรณ์ได้ไม่สามารถได้จริงนะครับแล้วแม้เวลาผ่านไปพยากรณ์กับคนเดิมนี่ก็ไม่ได้อยู่ดี ผมไม่ทราบนะมันเกิดอะไรขึ้นครูอาจารย์ท่านสอนมาว่าถ้าไปเจอคนที่พยากรณ์ด้วยไพ่ไม่ได้เนี่ยมีอยู่ไม่กี่อย่างหนึ่งก็คือเจ้ากรรมนายเวรเขา อาจจะรุนแรงอะไรก็ตามเขาเลยไม่ให้ดูสองอาจจะมีเทพดาครูบาอาจารย์อะไรที่เขาปกป้องรักษาอยู่ก็ไม่ให้ดูหรือสามมีเครื่องรางของขลังอะไรบางอย่างที่ ไม่รู้ละหรือคนนี้มีมนต์คาถานี่ผมตอบไม่ได้จริงๆอันนี้ก็เล่าให้ฟังเป็นความคาดเป็นสิ่งที่พยากรณ์ไม่ได้เป็นข้อจำกัด ข้อจำกัดที่สี่ครับข้อจำกัดนี้คือเรื่องความชัดเจนแต่เนี้ยในแผนภาพบุรพเทวาเนี่ย ขจัดปัญหานี้ไปแล้วเนอะ ความชัดเจนคือบางท่านใช้บางศาสตร์ที่เป็นไพ่ในการพยากรณ์เนี่ยแล้วประสบการณ์ไม่มากพอ ความชำนาญไม่มากพอชั่วโมงบินน้อยเนี่ย ไม่สามารถพยากรณ์ออกได้ เออพยากรณ์แล้วไม่ไม่ชัดไม่เคลียร์ไม่ชัดไม่เคลียร์ว่าเฮ้ยดีไม่ดีอาชีพอะไรหรืออาชีพอะไรยังไงตอบไม่ได้สุขภาพตอบได้ไม่ใช่ตอบได้กว้างๆ ไอ้แบบเนี้ยเป็นปัญหาสังเกตว่าคนที่ทำได้บางทีต้องมีชั่วโมงบินพอสมควรซึ่งตรงเนี้ยอ่ะในในบางวิชาเช่นของผมเองเนี่ยแผ่นภาพบุรพเทวาเนี่ยกำจัดปัญหานี้ไปแล้วเรื่องความชัดเจนสังเกตว่ามีมีท่านที่มาเรียนกับผมแล้วนี้ก็ไปดูดวงเนี่ยก็มีลูกค้าเยอะพอสมควรก็ยังคงชื่นชมเป็น feedback กลับเข้ามานะว่าเออวิชานี้ของผมเนี่ยค่อนข้างมีความชัดเจนเลยสามารถจะบอกเรื่องอาชีพเรื่องอะไรค่อนข้างชัดอันนี้ไม่ได้ชมวิชาตัวเองนี่เล่าให้ฟังนะครับว่า ในในในไพ่พยากรณ์มีข้อจำกัดแบบนี้อยู่จริงๆถ้าท่านไปเจอใน บางวิชาซึ่งต้องใช้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ชั่วโมงบินเป็นอย่างมากเลยแหละอ่าผมเน้นว่าต้องอย่างมากเลยแหละถึงจะสามารถที่จะเฉพาะเจาะจงอะไรได้ แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้เอาแบบไพ่หลาย เขาเรียกอะไรหลายสำนักหลายวิชามาใช้ร่วมกันใช้พร้อมกันนะอันนี้ผมมันจะค่อนข้างจะมั่วนะที่ผมพูดตรงนะแต่ถ้าใช้ confirm กันนะสามารถทำได้นะครับ อันนี้เป็นข้อจำกัดเกี่ยวกับการใช้ไพ่ที่เล่าให้ฟังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพึงระวังนิดเดียวครับอันนี้เห็นหมอดูชอบทำเยอะผมเคยจะทำอยู่พักแล้วก็ไม่เอาดีกว่า มันมันไม่ไม่ใช่สิ่งที่ควรทำก็คือการพยากรณ์ภาพกว้างโดยใช้ไพ่ภาพกว้างโดยใช้ไพ่คืออะไรเช่น ปีสองห้าหกห้าคนเกิดราศีนี้ อ่ะใช่ละตอนนี้เดือนตุลาคมอ่ะคนเกิดราศีตุล สองห้าหกห้าจะเป็นยังไงมั่งเรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องความรัก อย่าอย่าพยายามพยากรณ์แทนแทนแบบนี้ครับอันนี้ไม่ดีนี่พึงระวังจริงถ้าท่านดูเนี่ยผมแนะนำให้ท่านไปดู ครูอาจารย์หรือโหราจารย์ที่ท่านดูด้วยโหราศาสตร์ไทยจะดีกว่าเออ อธิบายเนี่ยมีว่าทำไมถึงบอกให้ดูกับท่านที่เรียนโหราศาสตร์ไทยจะดีกว่า เพราะว่ามันมีเรื่องของเรื่องดาวมาเกี่ยวข้องแม้ว่าลัคนากำเนิดท่านจะไม่ได้ตรงนะกับราศีที่ครูอาจารย์เหล่านั้นได้พูดก็ตามเนี่ยแต่อย่างน้อยเนี่ย การพยากรณ์ลัคนาสมมุติด้วยดาวอาทิตย์เนี่ยก็ค่อนข้างมีความแม่นยำแต่ถ้าเกิดมาจับไพ่เนี่ยอาจจะแม่นแค่กับบางคนเท่านั้นนะ เป็นไปไม่ได้ที่จะจับไพ่ หนึ่งใบห้าใบสามใบแล้วจะมาแทนทุกคนที่เกิดราศีตุลได้เป็นไปไม่ได้อันนี้ผมพูดจริงๆแล้วก็อาจจะคลาดเคลื่อนเยอะนะครับคลาดเคลื่อนเยอะ ถ้าแนะนำจะให้ดูดูเฉพาะบุคคลจะดีกว่าอันนี้เป็นข้อจำกัดของการดูด้วยไพ่พยากรณ์ที่หยิบมาฝากในวันนี้ครับเหตุเพราะว่าเห็นในสื่อมาเราก็รู้สึกว่าเอออยากจะเตือนสติทุกท่าน งั้นไพ่พยากรณ์เป็นวิชาพยากรณ์หนึ่งที่ดีและมีประโยชน์และมีความรวดเร็วที่สำคัญคือน่าสนใจด้วยเพราะว่ามีรูปมีเรื่องราวให้เราได้ฟังได้ได้เห็นได้อ่านแต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีข้อพึงระวังในการใช้อยู่เช่นกันก็หวังจะได้ประโยชน์ครับพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ